ก็สวัสดีจ้า FC เนาะค่ะเนาะ ของช่องล๊อตเตอรี่พารวยนะจ๊ะ ได้เวลาก็กลับมาพบพ้อกับยายอีกนะคะ ทางช่องล๊อตเตอรี่พารวย จั่งใดยายก็ฝากกดติดตามนะคะ ให้กำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปนี้เด้อจ้ะเด้อ และยายก็ขอขอบคุณล่วงหน้านำนะคะ เฮาก็มาเริ่มต้นกันที่เนาะ แอดนางฟ้าน้อย ใจเกินร้อยเด้อค่ะ ข้างบนสุดนะคะ ข้างบนสุดเลย ซ้ายมือมันเป็นของงวดเมื่อกี้นี่เนาะ 87230 นะคะ ไอ้ที่วงกลมไว้นะ 03 นะคะ แล้วตรงกลางข้างล่างนี่นะคะ เป็นของงวดวันที่ 1 เดือน 6 นะคะ มันออก 27209 แต่ขวามือสุดนี่นะคะ เป็นของงวดวันที่ 1 กรกฎาคม ยายเอาก่อนหน้านี้สองงวดเนาะ มาใส่เปรียบเทียบให้เบิ่งนะคะ แล้วขวามือสุดนี่นะคะ เป็นของงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ เพิ่นให้เน้นๆ เฮามากก็คือ 69 กับ 79 นะคะ แต่ว่าสีเหลืองนี่ที่ยายวงไว้ให้นะคะ 62 92 82 นะคะ เพิ่นก็แนะนำมาอีกเด้อจ้ะเด้อ ถัดกันมานี่เป็นของปักหลัก 10 ล่างนะคะ ของงวดที่แล้วนะคะ สถิติของงวดที่แล้วนี่เนาะ เพิ่นให้เฮามาสามหลักเด่นๆ นะคะ หลัก 3 หลัก 6 แล้วก็หลัก 9 เนาะ ผลมันออก 87230 นะคะ ตามที่ยายเคยบอกนะคะ บ่ว่าเฮาสิได้เลขหลักใดมาก็ซ่าง คืออยากให้ FC นี่ยึดนะคะ หนึ่ง คือเลขวันที่ยายลงไว้นะคะ แต่ละวันนะเลขมันสิบ่คือกันนะคะ อย่างงวดที่แล้ว มันจะให้มาเป็นเลขคู่นะคะ 0268 นะคะ บาดนี้พอมา งวดนี้เนาะ วันที่ 1 นะคะ 1 กรกฎาคม 66 นี่ปักหลัก 10 ล่างเพิ่นให้เฮามาก็คือ 457 และข้างบนสีม่วงนั่นนะ คือยายต้องการโตข้างบนสีม่วงขวามือนั่นให้เอาลงมาจับคู่นะคะ เลือกเอาตัวใดก็ได้ เช่นเดียวกันกับรวยเร็วทันใจนี่คือกันนะคะ ฝั่งซ้ายมือเนาะ เฮาก็เอามาคูณกับเลขคี่นะคะ คูณกับเลขคี่ แต่ว่าเลขวันที่ให้มานั้นมันเป็น 48 นะคะ มันก็สิต่างกัน ตอนนี้เรามาเบิ่งของงวดวันที่ 1 นะคะ กรกฎาคม 1 เดือน 7 ปี 66 เลขหลักเพิ่นให้เฮามาเนาะก็ 4 5 7 8 นะคะยายให้โตเลือกนะสองช้อยคือ 1 กับ 2 1 นี่มันเป็นเลขวัน 1359 แล้วก็ 2 นี่เป็นเลขที่ออกดูแฮง 135790 ก็เอามาจับคู่กันได้เลยนะคะ เลือกเอานะคะ เลือกเอานะคะ มันออกบ่อยออกดูออกอยู่เลยยายคิดว่ามันออกหมดปีนะคะ จับคูณใส่จับคู่ใส่เลยนะคะ ถัดกันมาคนโคราชลักไก่ชนนะคะสำหรับงวดวันที่ 1 เดือน 7 เพิ่นให้เฮามาคือ 0 1 แล้วก็ 3 นะคะ แล้วฝั่งขวามือนี่คือเพิ่นเฮ็ดสูตรเนาะมันสิมีสูตร 1 สูตร 2 นะคะ สูตร 8 สูตร 11 สูตร 12 ของเพิ่นบาดนี้เสร็จแล้วเพิ่นก็มาจับคู่ให้เฮาได้มันก็สิมี59 50 51 52 53 69 60 61 62 63 79 70 71 72 73 82 แล้วก็ 83 หลักๆนี่นะคะยายอยากให้เอามาจับคู่กับเลขคู่ของเฮาเลขคู่ของเฮามันสิมี4โตเนาะนะคะ เบิ่งสีเหลืองๆที่อยู่มุมขวานี่เนาะมันสิมี 2 4 6 8ก็เอามาจับกันกับ 0 1 3 นะคะ จับคู่ อันนี้คือตัวเลือกที่ 1 ตัวเลือกที่ 2 ก็คือ 135790 นะคะ เพราะว่าเลขคี่จับเลขคี่น่ะมันออกอยู่เลยนะคะก็เอามาจับใส่กับ013 นี่อีกเป็นตัวเลือกที่ 2 แล้วเฮาก็มาเบิ่งนะคะ ว่ามันชนกันนะคะ กับม้วนสูตรที่เพิ่นเฮ็ดบ่สูตร 1 สูตร 2 สูตร 8 สูตร 11 สูตร 12 นะคะคันตัวใดชนกันนะคะ นั่นอาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะให้เฮาได้ตัดสินใจนะคะซื้อลอตเตอรี่ซื้อสลากนะคะกา FC ลองพินิจพิจารณาเบิ่งนะคะยายว่าโตเลือกมันกะบ่น้อยบ่หลายพอดีนะคะ แต่ถ้าผู้ใดว่ามันหลายกะตัวที่มันเคยออกตัดทิ้งก็ได้นะคะ แล้วก็ยายฝากไว้นำแหน่เด้อจ้า ขอกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปแหน่ ขอบคุณหลายๆแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ